สวัสดีครับ ก็ผม KSGAMER นะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน patch อัปเดตนะครับ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี Rebirth raycity นะฮะ โอเค อันนี้ก็คือภาพฉลองเขาหนึ่งปีนะครับ <laughs> ทำมาฟุ้งฟิ้งชิบหาย โอเค เราไปเริ่มข้อแรกกันเลย เพิ่มรถสปาร์ต้า Exotic ใส่ในแคปซูล machine นะฮะ ผมบอกเลยว่าการเปิดแคปซูล เอ้ย แคปซูลรอบนี้ กูบอกเลยว่ายับแน่นอน แล้วสิ่งที่จะตามมานะครับ มันจะมีอยู่ประมาณหลายอย่างมาก เช่น กล่องสีจะราคาถูก คนสามารถซื้อมาเก็บดองได้ ถ้าเทียบกับสมัยโอดินนะ โอดินนี่ถือเป็นรถที่คนนิยมนะ แต่คันนี้นิยมกว่าแน่นอน แล้วก็แคปซูลนี่มันจะแบบ มันจะเปิดกันเยอะอะทำให้ของในนั้นมันล้น มันก็จะมี ผมจำไม่ได้แล้วว่าในแคปซูลมีอะไรบ้าง แต่ที่รู้ว่ากล่องสีอะไอสีกระป๋องอะล้นตลาดแน่นอน ผมจะดองมันเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวพอรถคันนี้มันเลิกฮิตอะกระป๋องสีจะขึ้นเหมือนเดิมฮะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม step โอเค ตามนี้ราคา สี่พันเก้าร้อย cash ได้เวล เก้าสิบ แล้วก็มี สอง ล้าน โห M น่าจะราคาขึ้นนะ บอกเลย แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ รถนิกะ Exotic ลงขายเลย ไม่ต้องเปิดแคปซูล Exotic ด้วยนะ ปกติจะเป็นสปอร์ตเสมอสำหรับรถอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อว่ามัน Exotic บางทีอาจจะมาเติมเล่นก็ได้นะ ราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาท และนี่ก็คือไฮไลท์ของเราฮะ หนึ่งจุดสอง รถ Panzio Legend สามารถทำ quest ปลดล็อกได้ โดยผู้เล่นต้องมีเวล สี่สิบสอง ขึ้นไป สามารถซื้อได้จากร้านค้าในหมวด Legend เวล สี่สิบสอง ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเลน แล้วอะไรครับ แล้วใช้เพชรดำด้วย อ่า เรียบร้อย กูมีตังค์ใช้ละ เพื่อกดใช้ไอเทม Panzio จากการบิงโกสามารถซื้อได้ราคา ห้า ล้านจากผู้หญิงคนเดิมนะครับ รวบรวมไอเทมแบบหล่อทั้ง แปด ชิ้น อืม ไปวิ่ง drop ได้ บางทีอาจจะมาบิงใบ Panzio ด้วยนะ แต่รอราคาของมันตกหน่อย เฮ้ยแต่ถ้าเรารอเราก็จะไม่ได้แบบหล่อในราคาแพงเลย หนึ่งจุดสาม ปรับราคาตู้แคปซูลดังนี้เหลือ หนึ่งจุดสามเก้า เอ็ม เฮ้ยแพงขึ้นนะวะ แต่ก่อนน่าจะ หนึ่งจุดสอง หรือเปล่า เฮ้ยแต่ที่รู้คือ Panzio มานี้บอกเลยว่าคนน่าจะกลับมาเล่นเยอะอยู่นะ อย่างน้อยกลับมาฟาร์มแบบหล่ออะไรเงี้ย แล้วลายนี้มันคือลายอะไรมันดูเท่จัง ประมาณนั้นแหละ แบบหล่อชุดแต่งกูบอกเลยว่าราคายับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้วยเนี่ยว่าชุดแต่งราคาเท่าไหร่แล้ว เพชรดำราคาเท่าไหร่แล้ว โอเคลุยกันต่อ สอง วางขายชุดแต่งอะไรเนี่ย วิงซิมโพนีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ วางขายชุดแต่ง อะไรนี่คืออะไรอะ ชุดแต่งของรถไอ้ข้างบนหรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง เนี่ยก็ประมาณนี้หมดเลย อะไรก็ไม่รู้ โอเค ต่อไป quest ซื้อรถเซ็ต เอส โอ แอล สามารถรับได้จาก เอ็น บี ซี หวานโซฮุย เงื่อนไข quest โอเค จะมี quest เอส โอ แอล ให้ทำนะ มีทั้งหมด สาม ครั้ง ทำสามขั้นตอน รับที่หนีผู้หญิงเสื้อแดงขวานโซฮุย แล้วก็ ห้า เพิ่ม quest Anniversary Set เพิ่มเซตมังกรนะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน วันนี้อาจจะมา stream ก็ได้นะ มานั่งเล่นเซตอะไรพวกนี้ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ เซตนี้ก็จะบวก เอส พี สิบ Torque สิบ ความพอใจบวกสาม Max อาร์ พี เอ็ม บวกสิบ ไม่แย่นะ ถือว่าโอเคอยู่สำหรับเซตนี้ บวกเหมือนแมวทุกอย่าง แถมเพิ่มพอใจมาบวกสามด้วย เอาเป็นว่าดีกว่าแมวแล้วกันเซตนี้ แต่ใส่เยอะกว่า แล้วก็เพิ่มไอเทมภารกิจใน mission ฮารุน่าที่หมด passion เพิ่มแคปซูล Legend Blackbird Set แคปซูล A และ B โอ้ ใช้ได้นะ ทำให้ดูมีของอะไรน่าวิ่งขึ้นมาหน่อย แต่ก็ก็ยังไม่น่าวิ่งเท่าเต่าทองอยู่ดี เจ็ด เพิ่ม Unique Quest เพิ่ม Unique Quest ซึ่งผู้เล่นจะรับ buff เสริมความสามารถคนขับ โดยการได้รับจาก เอ็น พี ซี Quest หลักๆ ภายในเมือง เมื่อทำสำเร็จจะได้รับค่าประสบการณ์และ skill เป็นของรางวัลตอบแทน ค่าประสบการณ์และ skill ของรางวัลตอบแทนนั้นจะได้รับระหว่าง quest ในแต่ละ patch เอ้ยในแต่ละ part เช่น quest ราชา ห้าทับสิบสอง หรือ quest สิบหกทับสิบเอ็ด เอ้ย สิบเอ็ดทับสิบหก เป็นต้น ไม่ใช่ได้รับ skill ตอบแทนทุก part หมายเหตุค่าสถานะเสริมสมรรถภาพรถคนขับจะติดตัวไปตลอดเมื่อได้รับความสามารถจาก quest ดังกล่าว สอง รางวัลจากสถานะ quest ที่ได้รับนั้นอาจมีค่ารางวัลที่น้อย แต่ความสามารถสะสมได้จาก quest อื่นๆ คำอธิบายสถานะคนขับมีดังนี้ หนึ่ง Raise อาร์ พี เอ็ม เพิ่มความเร็ว อันนี้อันนี้เข้าใจอยู่แล้ว พวกนี้ว่าเพิ่มอะไรบ้าง เจ็ด Car Skill อะไรวะเนี่ย Strain Strain Training เหรอ Point ค่าสถานะความสำเร็จจากการเรียน skill ต่างๆ ใน เจ็ด ข้อหมายถึงทำ quest รวมแต่ละครั้งเช่นบวกห้าวันละทั้งหมด โอเค ที่เขาพูดถึงน่าจะประมาณทำ quest ครั้งหนึ่งก็จะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ก็ดีนะเนี่ย ถือว่ามีอะไรให้ทำอีกแล้ว ภาพที่แสดงให้เห็นถึงรางวัล skill unique น่าสนใจชิบหายเลย อันนี้โคตรดีเลย ผู้เล่นสามารถเช็คสถานะได้จากหน้านี้ โอเค สามารถทำรับสามารถรับได้ใน patch นี้ โอเค อันนี้เข้าใจละ แล้วก็ แปด แก้ไข bug ตุกตุกกีที่ทำ quest ไม่ได้ให้ถูกต้อง เก้า เปลี่ยนแปลงไอเทมที่วางขายในร้านค้าประจำเดือนดังนี้ เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย อันนี้คือไอเทมไอเทมใหม่หรือเปล่า แล้วประเด็นอยู่ที่เขาเปลี่ยนแบบเนี้ย ในร้านค้าหลักอ่ะ มันจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องเข้าไปดูในเกมอีกทีนะ ราคาก็ประมาณ ห้าสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเก้า บาท หกสิบเก้า บาท แล้วก็ สิบ นะครับ อัปเดต Extreme Mode เข้าสู่ซีซั่นสาม รายละเอียดดังนี้ ได้เซตนก เหมือนเดิม เอาว่า เอาว่า กูบอกเลย ไม่ใช่เซตนกไอสัตว์พูดผิด นี่คือเซตแมวดำนะครับ มาแล้ว เอ้ย แมวดำบวก option ด้วยเนี่ย แต่ก่อนนึกว่าไม่มี บวกห้า บวก res ห้า max ห้า torque ห้า ใช้ได้เนี่ยแมวดำเนี่ย โอ้โห หลายๆคนน่าจะถูกใจแล้วเนี่ย โอเค ไปต่อ แล้วก็เซตหมาป่า หมาป่าสีฟ้า option มี res บวกสิบห้า max บวกสิบห้า torque บวกสิบ การใช้ boost บวกยี่สิบ boost overdrive บวกสิบ ระดับความพอใจภารกิจบวกสอง อันนี้ก็พอๆกับ พอๆกับเซตหมาหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่าเซตหมาบวกอะไร แต่ที่รู้นะฮะ เซตหมา Limited Edition ไปแล้วเรียบร้อย แล้วผมจะไปปล่อยขายในราคาที่แพงกว่าเดิม <laughs> แล้วก็ King Eagle Set บวก Boost มีผลในการใช้ Boost บวกยี่สิบ Torque บวกสิบห้า Boost Overdrive บวกยี่สิบ Rate ยี่สิบห้า Max ยี่สิบห้า ความพอใจบวกสาม อันนี้ความรู้สึกมันเหมือนจะพอๆกับพอๆกับนกเขียวเลยไหม แต่นกเขียวก็ Limited แล้วเรียบร้อย สิบเอ็ด วางขายไอเทมบิงโกเจาะรูในร้านค้าราคา เจ็ดแสน และปรับราคาบิงโกเจาะรูนกเขียวจากเดิม ห้าแสน เป็น เจ็ดแสน โอ้กูไม่บิงแน่นอนนกเขียวเนี่ย สิบสอง เพิ่มโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงวันที่ เจ็ด กันยายน อีก ห้า วัน สิบสาม เพิ่มของรางวัล level up เวลหนึ่งถึงยี่สิบ ดังนี้โดยยึดเกณฑ์นี้ไปก่อนเยโด เวลสองได้ สองพัน เวลสามได้ สามพัน บวก nano wax nano wax นี่ถ้าจะเป็นไอ้นี่ ไอ้วิงวิงอะ เวลสี่เฮ้ยใช้ได้เนี่ย คนน่าจะกลับมาสมัคร ไอ ดี เล่นกันเยอะเนี่ย เวลหนึ่งถึงยี่สิบ เอ้าว่ะ อย่างนี้คนที่ปั๊มเซตแมวนี่ก็มีความสุขตายแล้วเนี่ย เวลยี่สิบได้รับกุญแจนิสสันเอส โอ้ my god แล้วกูได้บ้างไหมเนี่ย กูเวลผ่านมาแล้วเนี่ย เชื่อเอ้ยน่าอิจฉา ทำการปรับสมดุลของรางวัลเลเวล สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า อาจมีการเปลี่ยนแปลง ผู้เล่นจะได้รับไอเทมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนที่ระบุเอาไว้ดังนี้ สี่สิบเอ็ด หนึ่งใบ สี่สิบสอง สองใบ สิบสาม สี่ใบ สี่สิบหก เอ้ย สี่สิบสี่ หกใบ สัตว์ สี่สิบหกเฉย สิบห้า เพิ่มจำนวนสนามแข่ง หก สนามดังนี้ อันนี้กูไม่สนใจละ สิบหก ปรับสมดุล mission เมารถ โห อันนี้ดูไม่ค่อยเป็นอะอย่างนี้เราเวลมากขึ้น มันจะดีหรือมันจะแย่วะ ผมมองไม่ค่อยออกเลย แล้วก็แต่ผมขอมานั่งอ่านเลยนะ ซองอิซึ่งโกรธจัด บวกชนเมารถเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด แล้วก็มาโยซอนเมารถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสอง แจวูเมารถ สองเจ็ดสามจุดหก แล้วก็นี่อะไรเนี่ย ซิสเตอร์ ซิสเตอร์เมารถ สี่ร้อยสามสิบหก แล้วก็ซุงฮาวาเมารถ หกแปดหกจุดสี่ คือผมอยากรู้ว่าจากเดิมอ่ะมันเมารถเท่าไหร่วะ ไม่ใช่แบบอยากรู้ว่ามันปรับแล้ว ผมจำอันเดิมไม่ได้ ขอแจ้งให้ผู้เล่นทราบว่าจากการปรับปรุงระบบ network ให้มีความเสถียรส่งผลให้การ ส่งผลให้ mission ไล่ล่าทุกภารกิจเกิดลด warp น้อยลง และส่งผลให้ mission boss ทำให้ skill rotation มากขึ้น จึงแจ้งมาเพื่อทราบถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เห็นปะเขาบอกแล้วว่าเกมกาก มันเป็นที่เกมเว้ยที่ทำให้ผมกระตุกหรืออะไรพวกเนี้ย คอมผมแม่งโคตรพระเจ้าโหด การปรับปรุง network นี้จะส่งผลให้การแข่งขัน Extreme Mode แอล อี Mode Club War Club Battle Racing Battle Free Mode ทำให้มีการเชื่อมต่อที่ดีขึ้นลดอัตรา lag เห็นปะมัน lag ที่เกมไอ้เหี้ยไม่ได้ lag ที่กู Latency รวมถึงอาการรถจมดินหรือการมองเห็นที่ผิดพลาด ขอสงวนในการเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าทีมงาน RebirthRc ไอ้เหี้ยเกมกากเพราะมันเลยไม่ได้กากเพราะกู แต่ที่รู้ๆนะครับ ของดีๆมาเต็มเลยฮะ เดี๋ยวน้อยเรามีสปาร์ต้ามาใหม่ เรามีนิกะมาใหม่ เรามี Panzio มาใหม่ กูบอกเลยว่ามันโคตรดีเลย แล้วก็มีเซต เซตไฟเสือ ไม่ใช่เซตไฟเสือ เซตมังกร แล้วก็มีไฟติดบนหลังคาเท่มากเลย แล้วก็มีเซตแมวดำ มีเซตหมาป่า มีเซตนกคิงมาที่อันนี้มัน end game ชัดๆ เกมจะเจ๊งนะครับทุกคน รีบมาเล่นกันนะฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นข่าวที่ใช้ได้นะ ข่าวดี ผมก็ได้กำไรเยอะอยู่สำหรับกิจกรรมนี้สำหรับ patch นี้ไม่ใช่กิจกรรมนี้ โอเค ชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปนะ อย่าลืมกดไลค์นะ ต้องการไลค์ชิบหายเลย ไม่มีใครกดได้เลยนะ โอเค ขอบคุณมากที่กดให้ ไปละ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า บายฮะ